เออ ก๊อฟกับขวัญหันมาทางนี้อีกที
ตรงกลาง
เอาขวัญจ๋าก๊อฟจ๋าอ้าวก๊อฟอยู่นี่แต่ขวัญอยู่นู่นขวัญจ๋าอีกทีรู้เรื่องหนึ่งสองสามจึ๊บจึ๊บจึ๊บรู้เรื่อง
อันนี้นักข่าวนักข่าว
ผมเราเคยสัมภาษณ์ขวัญกับก๊อฟมาก่อนหน้านี้ไหม ไม่เคยเรื่องความรู้สึกต่อพระองค์ท่านเสียก็ยังไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย
โอเค
ยัง
เหรอ
เมื่อวานกอล์ฟ
เมื่อวานก่อน
ไม่แต่ขวัญยังไม่ได้ไง
ไม่ถ้าเกิดว่าเคยสัมเราจะได้ continue เลยจะได้ไม่ต้องย้อนกลับไป เออขวัญไม่เคย
ก็ถามรวมๆไป
งั้นถามรวมๆอีกทีแล้วกันถ้าอย่างนั้น เอาเลยค่ะทุกคนมาเร็วเดี๋ยวมืดค่ะ
เก่งเก่งเอาที่ฉันได้เอาที่ฉันได้
ค่ะค่ะมาค่ะนามาเลยให้ที่เลยลูก
ใครไม่ถึงใครไม่ถึงใครถึงเปล่า อ๋อพี่แจงเวิร์กพอยต์ค่ะ ได้
อ๋อ ได้ปิดหน้าไปด้วย
ได้ไหม เก่งเปิดไหม
เอาปุ้ยมองไม่เห็นใช่ไหม เอาจอยไปเลย
สวัสดีค่ะ
อยู่ใกล้ๆเอา
สวัสดี
เอาเอาไปนะพร้อมนะ เอาก๊อฟจ๋าขวัญจ๋าวันนี้เออ
ครับผมก็เอ่ออะไรที่เราทำได้เล็กๆน้อยๆก็อยากจะมาช่วยครับ
อืม
ครับผม
นะอืม
เป็นอีกหนึ่งวันที่มา
ค่ะ ก็ เออ เราเป็นประชาชนชาวไทยอะค่ะ
อืม
ก็เรามีอะไรที่เราพอจะช่วยได้ ไม่ว่าจะแบบจะมากจะใหญ่จะเล็กจะน้อยยังไงเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุด
อืม อืม
เพราะว่า
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราอะค่ะแล้วเราก็เกิดในสมัยนี้เนาะเราก็แบบ
อืม อืม
มัน มัน มันเหมือนกับแบบว่าติดตาตรึงใจเรา อะไรเงี้ย
อื ม วันนี้มา
อัน
อะไรนะครับ
ภาพ ภาพจำ
ครับ
ภาพจำ
อ๋อของพ่อหลวงใช่ไหม
อืม
คือของพ่อหลวง ไม่ใช่พ่อเราคนเดียวเนาะ ก็พ่อทั้งประเทศ
อืม
คือ
อืม
ตั้งแต่เราเกิดมาจำความได้เนี่ย เราก็เหมือนกับ รักท่านไปแล้ว แล้วก็ซึมซับท่าน แล้วก็ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านมีต่อแบบพสกนิกรชาวไทยทุกคน อะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะได้รับทั้งโดยตรงหรือว่าโดยอ้อม
อืม
ครับ
ท่านก็ทำเพื่อ เพื่อเราทุกคนโดยที่ไม่ได้มีการคิดว่าที่ไหนควรทำ ที่ไหนไม่ควรทำ แต่ว่าท่านขอให้เป็นพื้นที่ในประเทศไทย
ครับ
ที่ไหนก็แล้วแต่ ท่านก็จะเดินทางไปหมด ไม่ว่าจะแบบลำบาก
ลุยโคลนอะไร
ขนาดไหนลุย
อืม
เงี้ยตากฝนอะไรเงี้ยครับก็
โคลนเดินเพราะว่าขนาดเราเดิน
อืม
เดินน้ำท่วมเรายังไม่อยากจะเหยียบเลย อะไรอย่างเงี้ย ท่านก็แบบเป็นตัวอย่างหนึ่งในการทำงาน
อืม
อาจจะเหมือนกับว่าเรา
อืม
พวกเราอะเกิดในยุคที่เอ่อตอนเด็กๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อาจจะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่แต่ว่าก็เอ่อเราเกิดในยุคที่ท่านเนี่ยเหนื่อยแล้วก็ทำงานเต็มที่
อืม อืม
แต่พอเราโตขึ้นมาเราอยู่ในยุคที่ท่านทำทุกอย่างไว้สำเร็จแล้วทุกอย่างมันเอ่อมันสมบูรณ์แล้วครับสำหรับประเทศไทยก็รู้สึกว่าเอ่อดีใจนะครับที่ได้เกิดในยุคนั้นถึงแม้ว่าเป็นเด็กอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่แต่เราก็รักท่านแล้วก็ซึมซับสิ่งดีๆที่ท่านทำให้พวกเราครับ
อืม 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 พระราชดำรัสข้อไหนที่เรายึดเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตบ้างอะครับ
เอ่อก็สำหรับกอล์ฟนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของความพอเพียง
อืม
ท่านเคยท่านสอนให้ให้รู้จักใช้เท่าที่เรามีเหมือนกับอ่าละครที่ผมได้เคยได้เคยเล่นที่เทิดพระเกียรตินะครับก็แบบว่าทำบัญชีหมายถึงว่าเราใช้เราได้มาเท่าไหร่เราใช้เท่านั้น
อืม อืม อืม
อย่าใช้เกินตัวเพราะเราจะติดหนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็สอนให้เราพอเพียงอะไรเงี้ยมีความสุขอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อา ส่วนตัวขวัญเอง
ก็มีบ้างครับมีบ้างหมายถึงว่ามันระหว่างที่เราเล่นละครเรื่องนั้นไปมันก็สอนเอ่อคำสอนเนี่ยมันก็สอนให้เราให้เราซึมซับไปด้วยแล้วเราก็บางทีเราอยู่ที่บ้านเราจะชใช้จ่ายช็อปปิงซื้อของเงี้ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าแบบเฮ้ยซื้อไปเดี๋ยวรูดบัตรเครดิตไปอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมาจ่ายปลายเดือนอีกอะไรเงี้ยก็ต้องใช้ให้ให้พอเพียงครับ
อืม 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 อืม
อย่างขวัญล่ะคะ
ขวัญเอง ขวัญเองล่ะ
คือจริงๆคำสอนของท่านทุกคำทุกประโยคมันมีความหมายแล้วก็เอ่อเป็นต้นแบบของคนไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนก็ตามอะค่ะแต่อย่างของขวัญเนี่ยขวัญก็อย่างเรื่องการสมถะการพอเพียงอย่างเงี้ยก็เพราะว่าท่านเหมือนกับใช้ชีวิตเหมือนชื่อท่านที่สมเด็จย่าตั้งให้ก็คือคำว่าดินอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราอยู่เราก็ควรอยู่ให้เป็นดินเพราะว่าแบบดินคือเราอยู่ที่ไหนเนี่ยทุกแห่งทุกหนเราอยู่ได้หมด
อืม อืม
แต่ว่าเราจะทำให้ที่ที่เราอยู่ให้เจริญงอกงามเหมือนกับเราใช้ประโยชน์อย่างเราเป็นนักแสดงเรามีชื่อเสียง
อืม อืม อืม
เราก็พยายามใช้ชื่อตรงเนี้ยไปสร้างคุณประโยชน์ให้ในแต่ละที่ที่ไหนก็ตามที่เรามีโอกาสได้ทำเราก็จะพยายามทำ
อืม อืม
อย่างน้อยเราทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้ให้แบบเราทำด้วยใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้วยด้วยด้วยที่เรายืนอยู่ตรงจุดเนี้ยมันเอ่อคนทั่วๆไปเขาก็จะรู้สึกกระตุ้นว่าเฮ้ยขนาดแบบเราอะเรายังทำอย่างงี้เลยแล้วทำไมตัวเขาล่ะจะไม่ลงมาทำมาช่วยคนอื่นอะไรเงี้ยหรือแบบเอาแค่เล็กๆน้อยๆก็ได้อย่างเช่นเอาถุงดำมาช่วยกันเก็บขยะอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วคนที่ได้รับของกินไปรับข้าวกล่องไปหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็อยากให้กินกันอย่างแบบดีๆอะสะอาดแล้วก็เก็บของที่ตัวเองกินแล้วอย่าทิ้งตามพื้นเรี่ยราดเงี้ยเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆที่ที่ตรงนี้ด้วยอะครับก็
อืม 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 อืม
คือจริงๆต่างคนต่างรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเราเองอะค่ะเพราะฉะนั้นไม่ยากเลยอย่างในหลวงท่านรับผิดชอบไม่ใช่แค่เฉพาะหน้าที่ท่านอย่างเดียวแต่หน้าที่ต่อประชาชนชาวไทยแทบทุกหน่วยเลยก็ว่า
อืม ครับ
อืม
ได้อะไม่ว่าจะแบบตำบลอำเภอจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยท่านรับผิดชอบมากกว่าเราเยอะซึ่งถ้าเกิดเรารักท่านเราก็ควรจะแบ่งเบาหรือว่าให้ท่านมองลงมาแล้วรู้สึกภูมิใจในการที่ท่านได้สั่งสอนหรือเวลาที่ผ่านมามีอะไให้เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงในตัวบุคคลบ้าง
ก็คือคิดว่าแบบเหมือนตอนนี้แบบท่านได้พักผ่อนอยู่บนฟากฟ้าแล้วอะ
ตอน อืม อา
ณตอนนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วที่จะทำตามคำสอนที่ท่านสอนมาทั้งหมด
อืม
เจ็ดสิบปีให้
อืมอืม
ให้ให้เป็นพลังของพวกเราที่ทำให้ประเทศเราดียิ่งขึ้นและสามัคคียิ่งขึ้นนะครับ
อืม ถึงตอนนี้พระองค์ท่านไม่ถู ไม่อยู่แล้ว แต่ในใจเราอะอยากเห็นภาพคนไทยเป็นอย่างไร
อยากเห็นภาพคนไทยเป็นยังไง
พอา
เอ่อจริงๆเอ่ออันนี้เป็นเป็นจุดที่เราได้เห็นพลังของคนไทยทุกคนที่มาช่วยกันทำอะไรนะตรงนี้นะครับแล้วก็เอ่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอาของมาแจกจ่ายไม่ว่าจะเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์จนถึงพี่ๆที่ทำข้าวมาแจกหรืออะไรเงี้ยครับก็ทำให้เห็นว่าเออเราเราเราได้เรารวมใจกันเป็นหนึ่งแล้วก็ได้รับพลังจากท่านมาจริงๆเราก็
อืม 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 สามัคคี อืม อืม
รู้สึกว่าต่อต่อไปก็อยากให้ทุกๆคนรักกันแบบนี้ไม่ใช่แค่วันนี้ไม่ใช่วันที่
อืม
ท่านจากไปแล้วทำอยากให้แบบเป็นอย่างนี้ตลอดไปอะครับ
อืม
ขวัญล่ะคะ
ค่ะ
คะ
อยากเห็นคนไทยเป็น
คำถามอะไรนะ
เออ
ยังไงต่อไป
อ๋อก็อย่างเมื่อกี้ที่พี่กอล์ฟพูดอะค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาความดีที่วันนี้เราเป็นอยู่ณปัจจุบันอยากให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในในวันที่ไม่ดีเราอยากให้ใช้คำว่าสูญเสียตรงนี้มาทำอะไรให้มันไม่มีคำว่าสูญเสียในวันข้างหน้าใช้อย่างที่คำท่านเคยบอกบอกว่าเอ่อเสียใจได้แต่ว่าอย่าละเลยหน้าที่อันนี้มันก็เป็นคำหนึ่งที่เราทุกคนควรจะพึงปฏิบัติ
อืม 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 อืม
แต่ว่าคำหน้าที่ตรงนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นโดยการที่เราจะเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเราให้คิดถึงผู้อื่นมากกว่าตัวเราเองด้วยหรือเปล่า
อืม ณ ตอนอืม
ถ้าเกิดทุกคนคิดแบบนี้สังคมที่เราอยู่รอบข้างก็จะมีความสุขขึ้น
ใช่
และยิ่งคิดได้มากขึ้นประเทศไทยเราก็จะเป็นประเทศที่ประเทศชาติคนอื่นเขามองเราเขาจะมันก็จะเป็นคำที่มันแบบมันไม่หาสามารถทำอะไรที่มันแบบขีดเส้นใต้ได้อะ
อืม
คือเอาง่ายๆเรื่องเก็บขยะอะไรพวกเนี้ยครับก็คือแบบทำให้เป็นชีวิตประจำวันเราประเทศเราจะสะอาดขึ้นอะไรเงี้ยอย่างบางทีเราไปต่างประเทศเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมบ้านเมืองเขาสะอาดจังเลยอะไรเงี้ยแต่ต้องกลับมาถามตัวเราก่อนว่าแล้วทำไมเราทิ้งข้างทางทำไมเราไม่เก็บล่ะอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ณ ตอนนี้ถ้าเกิดอธิษฐานขอพรพระองค์ท่านได้ อยากขออะไรอะ?
เออก็ขอให้คนไทยเป็นแบบนี้
อืม
แบบที่เป็นอยู่ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี้ยแต่ไม่ใช่แค่ช่วงนี้นะอยากให้เป็นทุกๆวันและ
อืม อืม อืม
ซึมซับสิ่งเหล่านี้ให้มันอยู่ในจิตใจของเราแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปด้วยวิถีแบบนี้ครับ
อืม อืม ขวัญอา
ขวัญนะคะ
ก็อยากจะบอก
อา
ก็คงก็คงก็คงบอกมีเรื่องยาวมากครับที่ต้องบอกแต่ว่าก็สิ่งที่อยากจะบอกคือว่าเราทั้งสองคนก็คงภูมิใจที่ได้เกิดในในรัชกาลที่เก้าครับ
อา บอก บอกแล้ว
ขวัญล่ะคะ
อันเนี้ย
โอเคไหมโอเค
โอเคค่ะ
ลูกหนี้ที่รัก
ลูกเออ ลูกหนี้ที่รัก เล่น เล่นกับเต้ยไง
เรื่องอะไรนะ
ลูกหนี้ที่รักไง
เลขกาเตอร์ช่องสาม
ลูกตอนชุด
พี่แจ้งเดี๋ยวไปตรงซุ้ม
ซีรีส์ชุดลูกไม้ของพ่ออะ เล่นกับเต้ยอะ
ขอโทษนะ
จ้ะ ๆ ไม่เป็นไรจ้ะปุ้ย โทษทีพี่ผิดเอง <chuckles> โอเค
อะไรเหรอ
เดี๋ยวพี่หลบให้ พี่เสร็จแล้ว
ใครใครไม่ได้รูปทักมาเดี๋ยวส่งให้
อย่าเพิ่งเบียดเข้ามานะคะ
บูมเดี๋ยวไปตรงซุ้มนะไม่เดี๋ยว เออไอโฟนปลอมหรือเปล่า ทำไม ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณนะคะ
ไม่ลงเว็บจะได้
เอาออกก่อน
เอาหวานกลับมา
พอละเดินพี่ธงต่อไป เดิน เดิน เดิน
ขอบคุณนะครับพี่ thank you นะครับ
ไม่ใช้นี่
<laughs>